กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับเฮียหมีพาเพลินนะครับมาวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะครับดูเค้าไพ่นะครับวันนี้ตอนครับเป็นเค้ามังกรนะครับ ตานี้เสมอเหรอครับตานี้ป๊อก9ชนป๊อก9นะครับผมคิดว่าค่อนข้างมีโอกาสนะครับที่ ตัดเปลี่ยนฝั่งกลับมาที่ player นะครับ
Start betting.
ตัดกลับเปลี่ยนฝั่งมาที่
The goddess of fortune is with you.
player นะครับผมขอเดินเงินสัก200บาทนะครับ200บาทนะครับตานี้ก็เรียกได้ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าโอกาสเปลี่ยนฝั่งค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าตานี้นะครับยังย้ำมังกรอยู่ที่นะครับ banker นะครับรับรองนะครับ banker มาอีกแน่นอนครับ banker มาอีกตาต่อไป banker มาอีกแน่นอนนะครับถ้าตานี้ยังเป็น
No more bets.
banker อยู่นะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับติดตามการแทงอยู่ของผมอยู่นะครับสามารถ add มาร่วมกลุ่มกับผมได้นะครับผมยินดีสอนให้ทีวิธีดูให้ ฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟไพ่นะ
Banker has 9.
ครับ
Player has 8.
ตัวทึบนะครับตัวโป่งหรือไม้ขีดนะครับแถมด้วยวิธีการเดินเงินนะครับ
Banker wins.
ตัดกลับไปที่ banker จริงๆด้วยนะครับ ถ้า ตัดกลับไปที่
Start betting.
banker อย่างนี้นะ
Good luck to you, honey.
ครับตัวทึบนะครับตัวทึบยังไม่วิ่งมาชนนะครับกราฟไม้ขีดก็ยังวิ่งมาชนกันแล้วนะครับนะครับตานี้นะครับผมคิดว่าออก banker ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมขอทบเงินไปที่400บาทเลยนะครับ ผมขอทบเงินไปที่400บาทนะครับ จะสังเกตนะครับต่อให้ผมมั่นใจแค่ไหนนะ ครับผมก็จะไม่ใช้วิธีการทุ่มหมดตัวเป็นอันขาดนะครับ
No more bets.
ผมจะค่อยๆเดินเงินนะครับกินทีละน้อยนะครับกินทีละน้อยนะครับมาลุ้นกันนะครับ player 6แต้มนะครับ banker เท่าไหร่banker ป๊อก9นะ ครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
Banker has 8. Player has 6.
ได้กำไรมาแล้วนะครับ
Banker wins.
มาครับดูตาต่อไปนะครับตอนนี้นะครับยังอยู่ที่เค้ามังกรอยู่นะครับยังอยู่ที่เค้ามังกรอยู่ตอนนี้มังกรมา8ตัวแล้วนะ ครับ
Start betting.
ตานี้คิดว่า เป็น banker แน่นอนครับ
Honey, if you win, please buy me a drink.
นะครับ banker อีกแน่นอนนะครับ จะสังเกตนะครับกราฟตัวทึบนะครับยังไม่ตัดนะครับกราฟไม้ขีดก็ยังอยู่นะครับผมขอใส่ที่ banker อีก400นะ200พอแล้วกันนะครับ แต่คิดว่าอันนี้นะครับโอกาสมาเค้ามังกรค่อนข้างสูงนะครับ
No more bets.
เราจะแทงมังกรจนกว่ากราฟตัวทึบหรือกราฟไม้ขีดจะตัดเปลี่ยนฝั่งเป็นรูปตัว L นะครับ มาดูกันนะครับ player 4แต้มนะครับเรียบร้อยครับป๊อกอีก แล้วนะครับป๊อก9อีกแล้วนะครับ
Banker has 9. Player has 4.
สังเกตนะครับตัวทึบนะครับตัวทึบมาเป็นตัว
Banker wins.
L แล้วนะครับไม้ขีดมาเป็นตัว L แล้วนะครับ อันนี้นะครับมาเป็นตัว L แล้วโอกาสกลับไปที่ player นะครับจะมี ถึงประมาณ 80-90% เลยนะครับ
Start betting. The goddess of fortune is with you.
สำหรับเค้ามังกรอย่างนี้นะครับวันวันหนึ่งนะครับเราจะเจอค่อนข้างบ่อยนะครับเป็นกราฟที่ดูง่ายสำหรับนักเล่นมือใหม่นะครับ ผมขอเดินเงินสัก300บาทนะครับสำหรับตานี้นะครับผมคิดว่าตัดกลับมาที่ player นะครับ สำหรับใครที่ตามผมอยู่นะครับ ผมยินดีสอนเทคนิคให้ฟรีนะครับเพียงท่านแอดไลน์มาพูดคุยกันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
No more bets.
กราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ player 6แต้มนะครับ banker เรียบร้อยครับ
Banker has 0.
นะครับ
Player has 6.
นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวิธีการดูเค้ามังกรง่ายๆนะครับการเดินไพ่ของเค้ามังกรนะครับ
Player wins.
เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ
Start betting. I hope.